โรงเรียนที่ สี่ร้อยแปด นะครับ โรงเรียนบ้านตะเภา ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลตูม อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม หมู่บ้านตะเภาเนี่ย ชาวบ้านมีอาชีพหลักคือทำนานะฮะ โดยมีราษฎรอาศัยอยู่ประมาณ แปดสิบห้า ครัวเรือน หลังจากฤดูการทำนาเสร็จก็จะเป็นปลูกพืชนะฮะ ตามวิถีชนบทภาคอีสาน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หกสิบห้า คน เปิดทำการเรียนการสอน แปด ห้องเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู สาม คน ภารโรง หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน รวมทั้งหมด หก คนนะฮะ โรงเรียนบ้านตะเภาตั้งขึ้นเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีนายทองพูนทั่วประโคน นายอำเภอปางกูนะฮะ นายบุญตาชัยเรียบ ศึกษาธิการอำเภอปางกู นายสุวรรณพรมลา หัวหน้าหมวดการศึกษา นายอุดอุทุมพร กำนันตำบลตูม นายคุณผักไหม ผู้ใหญ่บ้านตะเภา และบ้านตรอก และผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดกลุ่มตำบลตูม ได้ร่วมกันจัดตั้งโรงเรียนขึ้นบนพื้นที่ของประชาชนบ้านตะเภา และบ้านตรอก และผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดกลุ่มตำบลตูม ทั้งหมดได้ร่วมกันจัดตั้งโรงเรียนขึ้น บนที่ดินที่ประชาชนบ้านตะเภาและบ้านตรอกร่วมกันบริจาคเงินซื้อที่ดินนะฮะ ซึ่งเป็นที่นาของนางวัยจันทอง เนื้อที่ เจ็ดไร่ สามสิบห้า ตารางวา ตามหลักฐานนสจุดสามกเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เล่มที่ สี่ หน้า สิบเอ็ด ที่ดินดังกล่าวได้โอนเป็นของทางราชการเรียบร้อยแล้ว และขอขึ้นทะเบียนเป็นที่ราชพัสดุกับธนารักษ์พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเลขที่สกจุดหนึ่งศูนย์สี่ห้า ลำดับที่ สิบแปด เรียบร้อยแล้ว เงินบริจาคอีกส่วนหนึ่งได้มาจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวได้หนึ่งหลัง เดิมนักเรียนโรงเรียนบ้านตะเภาและบ้านตรอกต้องเดินไปเรียนที่โรงเรียนบ้านตูม เมื่อก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้เปิดทำการสอนครั้งแรกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีข้าราชการครูสองคน มีนายสมศักดิ์จันทองรักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ เปิดสอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สี่ มีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบห้า คนตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน อุปสรรคในการเรียนการสอน หนึ่ง โรงเรียนต้องควบห้องเรียนสองห้องต่อครูหนึ่งคน ขาดแคลนงบประมาณจ้างครูช่วยสอน สอง ครอบครัวนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจนประกอบอาชีพรับจ้างต่างจังหวัดนักเรียนอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย นักเรียนขาดความอบอุ่นและการดูแลใส่ใจ สาม โรงเรียนมีสภาพอาคารที่ชำรุดทรุดโทรมมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน ซึ่งเป็นอาคารไม้ที่ชำรุด เช่น พื้นห้องบันไดฝ้าและหลังคา เพื่อให้มีความคงทนแข็งแรงและปลอดภัยสำหรับนักเรียน สิ่งที่โรงเรียนต้องการรับความช่วยเหลือดังนี้ หนึ่ง งบประมาณสนับสนุนในการจ้างครูอัตราจ้าง สอง งบประมาณสำหรับการปรับปรุงอาคารสถานที่ที่ชำรุด เช่นหลังคาฝ้าพื้นอาคารเรียนบันไดโต๊ะเก้าอี้และอื่นๆ เพื่อความปลอดภัยสำหรับนักเรียน สาม สื่อวัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอน สี่ อุปกรณ์การเรียนเช่นสมุดดินสอปากกาดินสอสีเป็นต้น ห้า ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ยากจนและขาดแคลน หก อื่นๆตามที่จะให้ความอนุเคราะห์นะฮะสามารถติดต่อโดยตรงได้ที่ผอ.สุจินต์สมบัติวงศ์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง หนึ่ง หก หก แปด ศูนย์ คุณครูวิรัตหาดคำโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด นะครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดของโรงเรียนบ้านตะเภาจังหวัดศรีสะเกษนะฮะเราไปดูข้อมูลการเดินทางของโรงเรียนกันเลยฮะนี่คือ ภาพจาก Google Map นะครับโรงเรียนบ้านตะเภาเป็นโรงเรียนประถมศึกษานะครับมีเฉพาะระดับประถมตรงนี้ปราสาทปางกู่โรงเรียนบ้านสามขาวัดป่าศรีมงคลรัตนารามโรงเรียนผักไหมวิทยานุกูลนะฮะรอบๆโรงเรียนบ้านตะเภานะครับตรงนี้จะเห็นว่าเป็นหมู่บ้านขนาดย่อมที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนบ้านตะเภาแล้วครับ มีอยู่ ไม่กี่หลังคาเรือนนะครับจากค่าสายตาแล้ว ไม่น่าจะถึงร้อยนะครับ ประมาณนี้และตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนล้อมรอบด้วยทุ่งนาทั้งสี่ทิศแล้วครับมีถนนใหญ่ตัดหน้าโรงเรียนเราไปดู Google Street View กันหน่อยดีกว่าเข้ามาที่ Google Street View ก็จะเห็นหน้าโรงเรียนเลยนะครับทั้งสี่ด้านของโรงเรียนเนี่ยเป็น ทุ่งนาเป็นที่นาถ้าไปช่วงทำนานี่ก็จะเห็นเขียวสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นป้ายของโรงเรียนนี่แหละฮะโรงเรียนบ้านตะเภานะครับเราเข้าไปในโรงเรียนไม่ได้เราจะเห็นว่าโรงเรียนเนี่ยมีอาคารเรียนสองชั้นอยู่สองหลังคือหลังนี้แล้วก็หลังนี้นะครับแต่ว่าเด็กนักเรียนน้อยมากเลยนี่ถูกโรงเรียนหรือเปล่าตำบลตูมศรีสะเกษโอเคถูกแล้วล่ะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ โรงเรียนสามารถเข้าไปดูใน Google ได้ นะฮะ ท่านใดที่สนใจที่จะบริจาคให้กับโรงเรียนก็ติดต่อกับทางโรงเรียนโดยตรงได้เลยนะครับเรามาดูข้อมูลการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปที่โรงเรียนบ้านตะเภากันเลยครับระยะทางจากกรุงเทพมหานครนะฮะ ห้าร้อยสิบสองกิโลเมตรนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณหกชั่วโมงถึงเจ็ดชั่วโมงนะครับจะออกไปทาง ลำตะคอง หรือว่าไปทางสระแก้วก็ได้นะครับข้อมูลทั้งหมดเท่านี้เลยฮะสำหรับท่านใดที่มีความสงสัยและข้อซักถามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่เพจโครงการช่วยเหลือโรงเรียนยากจนในถิ่นทุรกันดารนะครับสามารถส่งข้อความมานะครับหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยเรามีแอดมินตอบตลอดนะครับและกลุ่มไหนท่านใดที่ทำจิตอาสาเป็นครั้งแรกนะครับสามารถขอคำปรึกษาได้โดยตรงเลยนะครับยินดีมากๆนะครับขอบคุณครับ